มาแล้ว มากินข้าวแล้ว มากินข้าวแล้ว มาลูกมา ครบยัง ครบยัง เดี๋ยวเอาข้าวให้กินนะคะ อย่าเพิ่งกระโดด อย่าเพิ่งกระโดด ไหน ไหนข้าวอยู่ไหนคะ ข้าว กินข้าวกัน กินข้าวกัน ไม่กระโดด ไม่กระโดด มาลูกอ่ะ กินข้าวแล้ว นี่ 13 ตัวนะคะ รอดหมดทุกตัว นี่ค่ะ แม่พันธุ์ แม่พันธุ์มีเดือยนะคะ แม่พันธุ์มีเดือยด้วย น้องใหญ่เลย